เส้นทางของสองคนต้องบอกว่าถ้าเทียบทางการเมืองเส้นทางเนี่ยครูใหญ่เนี่ยนะครูใหญ่มาก่อนนะ
ครับ ครับ ครูใหญ่อ่ะเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
ต้องติดมาก่อนนะ
แต่คนรู้เรื่องการเมืองจริงๆเนี่ย
ครับ
นี่สมัยที่เป็นนายเวรของ
เป็น นายเวร
รัฐมนตรีปรีดาพัฒนาถาบุตร
อืม
ใช่ใช่ใช่
นะเพื่อไทย ในรัฐสภานะ
อ่า
มีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับ
ใช่ใช่
ถ้าภูมิใจไทยในรัฐสภา
เจ็ดสิบ
มี
มี
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบนะ
นับนับสวด้วย
ใช่ครับ
อ่าอ่าคุณคุณเห็นภาพไหมเพราะฉะนั้น อำนาจการต่อรองมันจะเอ็นไม่ได้
พอเป็นแบบนี้แต่ละฝ่ายต่างมีพลังกับตัวเองเนี่ยเขาบอกการเมืองเนี่ยเข้ายุคแชร์อำนาจแล้วน้ำเงินกับแดงเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนไหม
นี่มวยมวยเหรอ่ะ
น้ำเงินกับแดงนี่เปลี่ยน
มุมมุมแดงมุมน้ำเงิน
มุมแดงมันเปลี่ยนไหมมองแล้วเปลี่ยนไหมจากการ
นะครับ ก็
สถานการณ์เหรอ
ยังไม่เปลี่ยน
เออ
ไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนเหรอแต่ดูเหมือนว่าการไปเจอกันเมื่อวันอาทิตย์
ยังไม่เปลี่ยน ครับ อ่ะ
ที่หกตุลาเนี่ยดูเหมือนจะดีขึ้นไหมความระยะห่างก่อนหน้านี้
อ่ะ คือจริงๆไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอกัน
อ๋อ
อ่าผมบอกเลยนะไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอกัน
เอ้า
พับลิกอาจจะเห็น
ตอนวันที่หกตุลา
นะว่าหกตุลามีข่าวเล็ดลอดครั้งแรกแต่ผมทราบมาว่า
เออ
เจอกันมาก่อนนั้น
เดือนไหน
อ่า
นี่ เขาคุยกันมาก่อนแล้วแต่รอบนี้มันเป็นการ
คือกันแล้ว มันตรงวันวัน วันไอ้ birthday boy birthday boy
คล้ายวันเกิด ใช่
วันเกิดคุณ
อ่า
วันวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยอ่า
เนวินวันที่สี่ใช่ไหม สี่ตุลาใช่ไหม
ใช่ศุกร์เสาร์เนี่ยเขาอยู่กันที่บุรีรัมย์งานใหญ่เลย
มัน หลายคน หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ยหัวอะไรต่างๆแต่มันมีเรื่องหมางใจกันนิดหนึ่ง
เรื่องอะไร
อืม
วันเกิดที่บุรีรัมย์ดันไปประกาศว่าจะสนับสนุน
ใช่ ให้
อนุทินเป็นนายก
เอา
อ๋อวันนั้นนะพูดเลยเป็นนายกเร็วๆด้วยนะบอก
อ่า อ่า ใช่
นี่
เออ
นี่วันนั้น
เหมือนเลื่อยลูกป่ะ
เหมือนเลื่อย
นะก็ต้องบอกกันที่คนที่จะเป็นหัวหน้าพรรคก็ต้องมีเป้าหมายเป็นนายก
อ่า
เออ
เออแต่นี่จริงนะทุกคนนะเป็นหัวหน้าพรรคต้องเป็นนายกนะ
นี่ อ่า
ครับ
ส่วนเป็นเมื่อไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
คุณดูนะวันนั้นนะตอนที่คุณเนวินพูดอ่ะ
อืม
อนุทินนะเขินนะ
อืม
เกิดไหม
เขินมันไม่ไม่ต้องจับมือเองแล้วผูกเองด้วยนะ
นี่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 ภาพนี้ภาพนี้นี่วันที่สี่สี่ตุลาที่บุรีรัมย์นะฮะ
ครับ
โอ้นี่
อ่า
นั่นแหละมันเลยเป็นที่มาที่ต้องไปเคลียร์ใจกันนิดนึง
เคลียร์ใจกัน
อ่า
เออทั้งนั้นก่อนนั้นก็เคลียร์กันแล้วนะ
อ่า
อ่า
เออเส้นทางของสองคนต้องบอกว่าต้องน่าสนใจทางเอานี่เฉพาะทางการเมืองนะ
ครับ อืม ทางการเมืองที่เจอกันเป็นทางการ
ต้องบอกว่าถ้าเทียบทางการเมืองเส้นทางเนี่ยครูใหญ่เนี่ยนะครูใหญ่มาก่อนนะ
ครับ
ต้องแบบ
เอ่อ อ่าครูใหญ่อ่ะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นแต่คนรู้เรื่องการเมืองจริงๆเนี่ย
ต้องติดมาก่อนนะ ครับ
นี่
อืม
สมัยอยู่อะไรนะเป็น
คือสมัยที่เป็น นายเวรของ
นายเวร
รัฐมนตรีปรีดาพัฒนาถาบุตร
ใช่ใช่ใช่
อืม
นะจำได้ไหมฮะ
ที่บอกรู้หมดเลยนะ
โอ้ยมาตั้งแต่ปีสองเก้า
ใคร ใครยังไงใครอยู่ตรงไหนสสคนไหนคิดอะไรทำอะไร
อ่า ครับ อ่า
นี่
ครับ
รู้หมด
พี่วีรู้ขนาดนับก้าวเดินจากห้องประชุมไปห้องน้ำได้
อ่า
อะไร
เป็นเสมือนหนึ่ง
อ่า
ผู้ติดตามผู้จัดการรัฐบาล
อ่
เออ
นะขณะที่
า
คุณเนวินเนี่ยอยู่การเมืองท้องถิ่น
ท้องถิ่นมาตลอดนะ
ครับท้อง
ท้องถิ่น
ได้สองไป
ถิ่นมา
เป็นกำนันก่อนแล้วก็มาสมัครสจ
และ อ่า
อ่าเมื่อปี
และก็มาเล่น
สองแปด
การเมืองใหญ่เนี่ยครั้งแรกปี
นี่
สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
นะฮะ
สังกัดพรรคสหประชาธิปไตย
อ่า และหลังจาก
ถ้าถ้าการเมืองใหญ่ต้องบอกว่าเข้ามาสังกัดเป็นสสสมาชิกก่อนคุณทักษิณที่จะเข้ามาเล่นการเมือง
อ่า และ อ่าแต่คุณทักษิณอยู่เบื้องหลังการเมืองก่อนนะฮะ
อืม อยู่เบื้องหลังการเมือง
เออ
อ่า
คุณเนวินจากพรรคสหประชาธิปไตยเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ย้ายไปอีกทีหนึ่งปีสามสี่
เออ
ไปเลือกตั้งสามห้าพรรคสามัคคีธรรม
พี่ช้างในมิติของการทำหน้าที่
อืม
ครับ
บริหารทางการเมือง
อ่า
เนวินชิดชอบเนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการไหม
เออไม่เคยเป็น
เห็นไหม
อ่า
อืม
ไม่เคยเป็นแต่เป็นครูใหญ่เป็นผู้นำได้
อ่า
ไม่เคยเป็นนะ
เป็นทักษิณชินวัตร
เป็นแต่รัฐมนตรีช่วย
รัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีช่วยเกษตรครั้งแรก
สวงสองกระทรวงครั้งแรกนี่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
การคลังเป็น
อ่า
นะ
การคลัง
สมัยรัฐบาลคุณ คุณชวนหลีกภัย
อ๋อคลังแล้ว
สมัยโน้นนะ
สมัยขอโทษสมัยคุณบรรหารเนี่ยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ครับ
อ่า
และก็สมัยคุณชวนสองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร
อืม
อ่า
นะฮะ
อืม
แล้วก็คุณเนวินเนี่ยตอนที่ถูกปลุกปั้นทางการเมืองเนี่ย
อ่า
ครับ
นะคนที่ปลุกปั้นทางการเมืองคุณเนวินคือใครรู้ไหม
ใคร
ด็อกเตอร์แมลงด็อกเตอร์อนุวัฒน์วัฒนพงศ์ศิริ
อนุวัฒน์วัฒนะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
โอ้นี่
นี่ลืมไปเลย
สส
อ่า
บุรีรัมย์อนุวัฒน์เนี่ย
อ่า ครับ
เอาตัวใหญ่เลย
แต่สุดท้ายก็โค่นคุณอนุวัฒน์ตกเลยสอบตก
โอ้อนุวัฒน์
เมื่อเมื่อก่อนคุณวัดนี่เขาโอ้โหบุรีรัมย์เป็นเสร็จกันนะ
บุรีรัมย์ โอ้โห นะฮะ
อ่าอ่า
ปีคุณทักษิณเนี่ยเข้ามาเล่นการเมืองทางการเนี่ยในฐานะคนดีเด่นดัง
ดีเด่นดังดีดัง
อ่า
จำได้ไหมดีเด่นดังตอนนั้น
นักธุรกิจประสบความสำเร็จ
คุณจำลองศรีเมืองเนี่ยปรับคอรมอนะเอารัฐมนตรีออก
ครับ ครับ
อืม
จากนั่นนะห้ารัฐมนตรีออกแล้วก็เอาดีเด่นดัง
เออ
หนึ่งในนั้นก็คือ คุณทักษิณชินวัตร
คุณทักษิณเนี่ยก่อนที่จะเข้าพลังธรรมโอ้โหมีโอกาสเข้าไปประชาธิปัตย์ก่อน
อืม
มีการชวน
โอ้ มี
ชวนโดยคุณ
คุณชวนนั่นแหละ
คนที่ไปชวนจริงๆเนี่ยคุณธารินนิมมานเหมิน
ก็อยู่เชียงใหม่
อืม
เพราะอยู่เชียงใหม่คนเชียงใหม่ด้วยกัน
ด้วยกัน ถูกต้อง
อ่า
อู้คำเมืองด้วยกัน
อ่าอ่า
นะ
<laughs> เกือบเข้าประชาธิปัตย์แล้วมีแบบเส้นทางพลิกนิดเดียว
ครับ ใช่ และก็หลังจากนั้นดีเด่นดัง
ครับ
ก็ลาออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
อืม
ต่างประเทศ
ครับ
อ่า
เนื่องจากตอนนั้นกำลังถูกตรวจสอบคุณสมบัติการถือหุ้น
อืม
อืม
สัมปทานเกิน
ครับ
กำหนดนะและก็ไปเคลียร์เพื่อจะเคลียร์เสร็จแล้วก็มารับ หน้าที่หัวหน้าพรรคพลังธรรม
อืม
พอรับหน้าที่หัวหน้าพรรคพลังธรรมเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปดเข้าร่วมรัฐบาลกับคุณบรรหารศิลปอาชา
อืม
อ่
อ๋
นะ
า
อ
เป็นรองนายกรัฐมนตรี
ที่มาพวกเจ๊นง้เจ๊หน่อยเขามา
โอ
ครับ
ร่วมตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดึงมาจากนี้อ่า
อืม
นั่นแหละ
อ่านั่นเข้ายุคนั้น
จำแม่นนะจำแม่นเห็นไหมจำแม่นนะ
อ่าแล้วมาสร้างพรรคไทยรักไทยและสร้าง
จำแม่นแล้ว
ครับ
ปรากฏการณ์หนึ่งก็คือควบรวมพรรคเล็กมารวมกันทีเดียว
ครับ
ถล่มทลายเลย
อ่ะ
ในการเลือกตั้งปี
สมัยสอง
สอง พันห้าร้อยสี่สิบสี่ ชนะการเลือกตั้งเลยตั้งพรรคเลยนี่ตอนนี้ต้องบอกว่าสอง
ครับ สองร้อยสี่สิบแปดที่นั่ง
อ่า
สองฝ่ายเนี่ยต้องบอกแดงกับน้ำเงินเนี่ยพลังต่างๆเขาอยู่ที่ไหนบ้าง
ครับ อืม ครับ
ต้องบอกว่าฝั่งของสีแดงเนี่ยนะ
ครับ
คุมเสียงสสนะ
ใช่ครับ
เออเพื่อไทยอะไรคุมเสียงสส
อืม
อืม
คุมฝ่ายบริหารแน่นอนเป็นนายกรัฐมนตรีนะตำรวจข้าราชการอยู่ฝั่งนี้
อ่า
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 นะโดยเฉพาะตำรวจเนี่ยโอ้อยู่ฝั่งนี้เลยตอนนี้นะ
ครับ
ครับ
อ่ะมาฝั่งน้ำเงินบ้างฮะสายสีน้ำเงิน
ฝั่งน้ำเงิน ฝั่งภูมิเนี่ยตอนนี้คุมเสียงเครือข่ายสวพลึบเลย
ร้อยห้าสิบ
สภาบน
ร้อยห้าสิบเยอะนะ
บวกกับ
ก็
จากสองร้อยนี่นะ
สภา
ก็ถ้าดูนะฮะ
อ่า
เพื่อไทย ในรัฐสภานะ
อ่า
มีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับ
ใช่ใช่
ถ้าภูมิใจไทยในรัฐสภา
เจ็ดสิบ
มี
มี
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบนะ
นับนับสวด้วย
ใช่ครับ
อ่าอ่าคุณคุณเห็นภาพไหมเพราะฉะนั้น อำนาจการต่อรองมันจะเอ็นไม่ได้
ครับ
คุมทิศทางการเมืองท้องถิ่นแน่นอนเลย
โอ้นี่เลือกตั้งซ่อมอบจเนี่ยที่ยี่สิบจังหวัดเนี่ย
อืม
สายสีน้ำเงินเกินครึ่งนะ
ดูได้เลยครับ
ชนะเกินครึ่งนะ
ดูได้เลยครับอ่ะ
ชนะเกินครึ่งเลย
ตอนนี้สร้างเครือข่ายองค์กรอิสระแล้ว
เริ่มแล้วเดี๋ยวถ้ามีการสรรหาเมื่อไหร่เนี่ยมี
ครับ
รอดู
ครับ
รอดูกันหนึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินนี่นี่กำลังเลือกกันสองปปช
ครับ ครับ
สามศาลรัฐธรรมนูญกูดูดิโอ้โหแค่นี้ก็บึ้งแล้ว
อืม เออและ
อ่า
และก็พอยึด
สภา
รัฐสภา
ครับ
เรียกว่ารัฐสภานะฮะ
อ่า
ก็ต้องบอกว่าอาการแรกออกแล้วและเป็นการแสดงท่าทีทางการเมืองฉันไม่เอาด้วย
กับการแก้
กับรัฐธรรมนูญ
ชัดเจนมาก
รัฐธรรมนูญ
ชัดเจนมากคือพรบประชามติครับ
ครับ
ครับ
ออกเสียงประชามติ
อืม
อืม
สภาล่างสสเนี่ยผ่านวาระหนึ่งวาระสองวาระสาม
ครับ
แก้เรื่องของการออกเสียงแค่ชั้นเดียว
นะ
จากสองชั้นเหลือชั้นเดียว
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยสวหนึ่งร้อยหกสิบกว่าคน
อ่า ใช่
บอกให้เอาสองชั้น
อ่า
และก็ตามกระบวนการกฎหมายเมื่อสวเนี่ยแก้หลักการสำคัญต้องเข้าสภาผู้แทนราษฎร
สภาผู้แทนราษฎร
อืมอืม
สภาผู้แทนราษฎรไม่เห็นด้วย
เออ
กับสว
ครับ
ด้วยคะแนนเท่าไหร่นะ
นี่ที่ไม่เห็นด้วยร้อยหกสิบกว่าแต่น่าสนใจอย่างยิ่ง
ที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยสามร้อยสี่
สิบแปด
อ่า
สิบแปด
นี่
อันนี้
ส
มติสภา
ส
อันนี้สสไง
งดงดออกเสียงหกสิบห้าครับ
คนที่งดออกเสียงคือพรรคภูมิใจไทย
มี
นี่
มีหกคนไม่อยู่ในห้องแสดงว่าเจ็ดสิบเอ็ดเสียงครบสมบูรณ์เลยครับ
ถูกต้อง
<laughs> เออนะ
คุณเห็นภาพไหม
ทั้งพรรค
เหตุที่งดงดออกเสียงเพราะอะไร
ครับ
เพราะอ้างว่าการที่มีสองชั้น
อืม
ทำให้เป็น
คือ
หลักประกันในการแก้รัฐธรรมนูญ
เออ และแต่มันสะท้อนให้เห็นว่า ภูมิใจไทยกับเสียงส่วนใหญ่ของสวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
อืม เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันถูก
เป็นอันหนึ่งเดียวกันและแน่นอนครับเสียงสวเสียงสสฝั่งภูมิใจไทยยืนตรงข้ามกับฝั่งเพื่อไทยฮะ
ครับ
เพราะเพื่อไทยต้องการที่จะปลดล็อกประชามตินะ
นี่
ใช่
ใช่คุณอนุทินให้เหตุผลทำไมส
ครับ ว่าไงครับ
สหกสิบห้าคนงดออกเสียง
อืม
นี่นี่
บอกว่ายังไงนะ
ครับ
บอกว่าการลงประชามติมันเป็นเรื่องใหญ่และเรื่องสำคัญของประเทศ
ครับ
ไม่ควรเร่งรัดกระบวนการเพราะจะมีผลกระทบต่อประเทศในระยะยาวนี่
อืม
โอ้โหนี่ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่วันที่สิบที่ผ่านมานี่เองโห
อธิบาย เหตุผลวันที่สิบ อืม
ท่าทีเป็นสวได้เลยนะ
ใช่ พี่ช้างเอาลึกลับนะ
ลึกลับไง
มีการพูดคุยกันจริงๆเรื่องนี้ว่าทำยังไงก็ได้ไม่ให้สภาล่ม
และ และมันไปสู่ที่ที่
อะไร
อืม
บอกฮะมีการคานอำนาจกันแปล
ครับ
ใช่
ว่าถ้าสมมุติว่าไม่เห็นด้วยกันมันก็ยักแย่ยักยันขับขับเคลื่อนไม่ได้ใช่
อืม
อ่า
ไหมและนี่เป็นตัวพิสูจน์อันหนึ่งบอกว่าถ้าคาสิโนเนี่ย
ครับ
อืม
ไม่มีส่วนแชร์
ก็ไปไม่ได้
กฎหมายผ่านไหม
ไม่ผ่าน
ผ่านอาจจะยาก
ยากยากสิ
ยาก
อ่ะ
เพราะตอนนี้ต้องบอกว่าพอเป็นแบบนี้แต่ละฝ่ายต่างมีพลังของตัวเองเนี่ยเขาบอกการเมืองเนี่ยเข้ายุคแชร์อำนาจแล้ว
ยาก
ครับ
แชร์อำนาจอะไรครับไม่มีใครเบ็ดเสร็จนะ
นี่
ต้องแบ่งแยก
นะ
อำนาจตอนนี้มีการถ่วงดุลกัน
ครับ
เราเห็นชัดคือสภาบนกับสภาล่าง
ถูกต้อง
อันนี้ชัดเจนที่สุด
ครับ
มันบ่งบอกเรื่องหนึ่งก็คือฝั่งลุงอ่ะลุงจันทร์สองล่าน่ะรู้
ครับ
ว่าฝากหนามที่เดินไปเนี้ย รัฐบาลแพทองธารหนัก
อืม
ครับ
ก็เลยแผ้วถางทางก่อน
อืม
ด้วยการเจรจากับน้ำเงินที่คุมสภาบน
ครับ
โอ้นี่หมดหมดยุคสามปอแล้วเข้าสู่ยุคสามชอเลยกินชิดชอบเลย
นี่ <laughs> อันนี้ได้
สามปอหมดเอาแบ่งกัน
ไม่มีใครคิดว่าสองคนนี้ที่เคยประกาศเป็นแบบนี้จะมาเจอกันครับ
ครับ
และแน่นอนครับการพูดคุยกันมีหลายเรื่องเขาบอกมีสามปมใหญ่ๆที่เรื่องว่าด้วยการสมประโยชน์ไม่สม
อืม
ครับ
ประโยชน์ที่ต้องคุยกัน
ครับ
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
อันนี้คุยแน่นอน
อืม
อ่าก็มีการย้ำความจำเป็นที่ต้องคุยนะ
อ๋อย้ำใช่ไหม
ว่าจำเป็นต้องมีการแก้แต่
อ่า
เออ
กระบวนการเนี่ยนะ
อ่า
ในการแก้การจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่มาต่อรองกันหน่อย
อ๋อนี่ต่อรองแล้ว
อ่ามาพูดคุยกัน
นะ
พูดคุยพูด
พูดคุยกัน
ครับ
คุยกัน
อ่า
สิ่งสำคัญต้องทำให้สังคมเห็นได้ว่าพยายามเดินหน้าแล้วจริง
อ่า
อ๋อนี่นะ
ๆไม่ใช่ทวง
พูดง่ายๆคือสองฝ่ายเห็นด้วยแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่มารอมชอมพูด
เดินหน้าจริงไหม
ครับ
คุยกัน
ครับ
มีความเห็นแตกต่างอะไรมาคุยกัน
อ่า
อย่าหักกันกลางสภา
แสดงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญก็ไม่ได้หักกันเท่าไหร่นะ
ไม่ได้หักแต่ว่ามันต้องมาคิดไงว่าเฮ้ยเพราะว่ารัฐรัฐธรรมนูญเป็นกติกาที่
ไม่ได้หัก
เออเออ
ได้มาซึ่งอำนาจ
ครับ
ครับแต่แต่ผมสงสัยทำไมทำไมเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยภูมิใจไทยถึงไม่มีท่าทีเคลื่อนหรอแปลกนะ
ฉะนั้น
นี่พี่วีก็
เพราะว่า คือ พี่วีครับเขาเนี่ยด้วยระบบแบบนี้เขา
ครับ
อืม
ได้สสจะมาก
ได้สสใช่ไหม
มากไหม
ก็มากนะเจ็ด
มากแล้ว
มากนะอันดับสอง
เจ็ดสิบเอ็ดตอนเลือกตั้งเจ็ดสิบเอ็ดนะ
อ่า
อ่ามากกว่าครั้งที่แล้วไหม
เอางี้นะ
ก็มากสิมากมาก
ด้วยว่าระบบแบบนี้เขาชำนาญแล้ว
เออ ชนะแล้ว
อืม
ชำนาญแล้วทำไมจะแก้ให้ไม่ชำนาญ
ใช่
เออ
มันต้องคุยกันคุณเห็นไหมที่เพื่อไทยพยายามบอกว่าการล็อกปิดประตูพรบประชามติที่สองชั้นน่ะ
อืม
ครับ
เป็นการปิดประตูการแก้รัฐธรรมนูญ
และ คือด้วยระบบ
เออ
อ่า
แบบนี้แปลว่าโอกาสที่จะมีพรรคเดียวไม่ง่าย
ไม่ง่าย
พอไม่ง่าย
อืม
อ่า
ปั๊บเนี่ยยังไรเสียพรรคสีน้ำเงินจะเป็นตัวแปรในการจัดตั้งรัฐบาลทุกครั้งไป
ครับ เออเออและไม่แล้วแล้วไม่เพราะถ้าเพื่อไทยแก้เนี่ยเขาอาจจะสมมติว่าไม่มีปฏิริษี
ใช่
อ่า
ถามว่ามีไม่มีปฏิริษีเนี่ยภูมิใจไทยได้ประโยชน์ไหม
ไม่ได้ประโยชน์
ก็ได้ประโยชน์คนเดียวก็คือภูมิใจไอ้ไอ้เพื่อไทยโอ้
อ่า
พี่วีกรณีคะแนนพรรคของภูมิใจไทยอ่ะเลือกตั้งมาสองรอบไปดูได้เลย
โห ครับ
สัดส่วนปาร์ตี้ลิสต์น้อยมากคะแนนพรรคน้อย
ก็สามคน
สามคน
เพราะคะแนนส่วนตัวมา
จากเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ย
อืม
อ่า
สสเขต
คือถ้าเป็นสสเจ็ดสิบปาร์ตี้ลิสต์ต้องประมาณสิบนะ
อ่า
อ่า
ถ้าเจ็ดสิบประมาณสิบ
ก็ดูลุงตู่เนี่ย
ลุงตู่สามสิบหกทั้งหมด
สามสิบหกปาร์ตี้ลิสต์สิบสามเขต
สิบเยอะเ
อ่า
น้อยอ่ะ
กณฑ์น้อยเออ
มันเป็นคะแนนส่วนตัวคะแนนนิยม
เพราะฉะนั้นที่พี่ช้างพูดน่าจะเข้าเกณฑ์เข้าที่สุดคือกติกาปัจจุบันเนี่ยภูมิใจไทยเขารู้แล้วว่าจะเล่นยังไง
อ่ะ
ถูกต้อง
แต่ถ้าบอกเพื่อไทยเขาบอกคนที่ชนะคือผู้ที่คิดกติกาใหม่
ครับ
คิดเกมใหม่เพราะฉะนั้นตรงนี้
ใช่ ใช่
ต้องต่อรอง
คุยกันต้องลองอ่ะ
อ่ะประเด็นที่สองที่
ผล ประโยชน์ที่สามล่ะที่สองล่ะ
พี่คุยกันนี่ละโทษกรรมครับจะเอากันยังไง
โอ้โหนี่โทษกรรม
อืม
นี่นะ
เอากันให้ชัด
เออเลย
เอากันให้ชัด เรื่องนี้เขาบอกว่าใช้เวลาคุยกันพอสมควร
นี่โทษกรรมเลยนะ
ใช่
อ๋อ
เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่แต่ต้องการนำประเทศไปสู่ลดความขัดแย้งให้ได้
ครับโอ้
นี่แต่ไม่รวมหนึ่งหนึ่งสองเด็ดขาด
อันนี้น่าจะเห็นตรงกัน
ไม่เอา
อ่า
ตรงกัน
อ่าอ่า
ทั้งภูมิและก็แดงนะเห็นตรงกัน
มันมีความเสี่ยงอยู่
มันมีความเสี่ยงอยู่นี่
เออ
ไม่เอาความเสี่ยงนะ
ใช่
ครับครับ
อ่า
เอาอย่างนี้นะถึง
อ่า
ครับครับ
จะแก้
ใช่แล้วก็ไปตั้งคณะกรรมการขึ้น
เอาเรื่องที่สามล่ะ
เรื่องที่สามมาเกี่ยวข้องผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับนโยบายแล้ว
อันนี้น่าน่าจะคุยมากกว่าสองเรื่องแรก
ใช่เรื่องเรื่องเรื่องใหญ่ที่สุดเขาบอกว่าไฮไลท์จะไปอยู่ที่ Entertainment Complex
โอ้โหนี่ตกลงคุยแล้วตกลงลงตัวไหม
น่าจะลงตัว
ตอนนี้ Entertainment Complex อยู่ในขั้นตอนตรวจร่างข้อกฎหมายใช่ไหมใช่ไหม
ครับ อ่า
ใช่
แล้วก็แนวโน้มตอนนี้ลายเส้นหรือว่าจุดที่พล็อตต่างๆว่า
ตอนนี้เนี่ยน่าจะสี่หรือห้า
มีกี่ สี่ถึงห้าอ้าวสี่เนี่ย
อ่ะ เอางี้
สี่
นะตอนนี้
เอางี้
ถ้าไปขอแชร์หน้าต้องห้า
เออ
ผมผมว่าประเด็น Entertainment Complex เขาคุยกันเรื่องเดียวตกลงอำนาจในการพิจารณาตั้ง
คือ
มันอยู่ที่ใครทำไมต้องลอนอำนาจพรบการพนันที่อยู่ในมือของรัฐมนตรีว่าการกระทรวง
อ่า
ที่ผ่านมาต้องบอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยเขาออกมาแถลงคัดค้าน
มหาดไทย
Entertainment Complex เนี่ย
อืม
ห้าเหตุผลแต่เหตุผลเชิงลึกแล้วนะบอกว่าการมี
อืม
Entertainment Complex นั้นมันได้ข้ามเรื่องพรบพนัน
ใช่
พ
ใช่
เพราะ
รบพนันอยู่ที่ใคร
พรบพนันอยู่ที่กระทรวงมหาดไทย
มีตรงนี้ปั๊บหมด
นะ หมดแล้วก็ต้องออกพรบใหม่
ใช่
อ๋อ
มีคณะกรรมการชุดใหม่ที่จะมาดูพิจารณาเรื่อง Entertainment Complex ซึ่ง
และออกใบอนุญาตทุกอย่างหมดเลย
ไม่ ไม่ได้ขวางการที่จะแก้กฎหมายแต่ขอสัดส่วนได้ไหมอะ
อ่ะ นี่
อ๋อสัดส่วนกรรมการ
กรรมการเนี่ย
เดิมเนี่ยในพรบพนันให้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
กรรมการ อ๋อเหรอคนเดียว
เป็นเจ้าหน้าที่รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้
อืม
และให้มีอำนาจออกกฎกระทรวงตั้งพนักงานดำเนินการ
ครับ อืม
กำหนดเงินค่าธรรมเนียมกำหนดเงื่อนไขกำหนดวิธีการเล่นการพนันกำหนดระเบียบปฏิบัติ
แต่ตอนนี้รูปแบบใหม่จะมีคณะกรรมการราวสักสิบห้าคน
ไปอยู่ในนั้นแหละครับ
คล้ายๆที่จะมาดูเรื่อง เอ่ออะไร ไอ้กสทช
เงื่อนไขต่างๆอ่า
อ่า
อะไรประมาณนั้น
คล้ายๆกสชเป็นแบบนี้นะ
แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ทีนี้เนี่ย
regulator
regulator
โอ้
ทีนี้ไปขวางลำบากแล้วแต่ขอสัดส่วนได้ไหม
เอางี้
อ๋อเพราะในกรรมการ
ใช่
ใช่
โอ้นี่สำคัญมาก
อ่าเรื่องนี้เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่มีการพูดคุยกันนอกจากนั้นพอยื่นหมูมันก็จะได้แมว
อืม อ่า
ไอ้สถานสถานที่ตั้ง
เนี่ย เนี่ยที่บอกฮะเรื่องการจัดการคณะกรรมการนโยบายและคณะกรรมการบริหาร
นี่
อ่า
นะฮะการตั้งสำนักงานประกอบธุรกิจ
อืมอืม
ครบวงจรการกำหนดกระบวนการคัดเลือกและผู้รับใบอนุญาต
อ่า อ่า
อายุสามสิบปี
อายุ สามสิบปีของสัมปทานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนนี้สำคัญไหม
ใช่ อ่า
เออ
สำคัญ
สำคัญ
คือรูปแบบการบริหารจัดการไม่ต้องมองไกลครับไปดูที่
อ่ะ
อี อี ซีล่ะครับ
นั่นแหละ
คณะกรรมการชุดใหญ่มีนายกเป็นประธานคณะกรรมการชุดล่างมีรองนายกทำหน้าที่ประธานกรรมการบริหาร
อ่ะ
ใช่
ก็ต้องต่อรองกันห้ามกินลวก
และก็มีสำนักงาน ใช
ต้องบอ่กเวลาพูดถึง Entertainment Complex อ่ะส่วนของคาสิโนเนี่ยพนันเนี่ยมันจริงประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
หัวใจแต่หัวใจ
นะ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่หัวใจเนี่ยพื้นที่คาสิโน
รายได้
ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมดสัดส่วนพื้นที่หุ้นไทยต้อง
อ่ะ
สามสิบถึงห้าสิบเอ็ด
อืม
พี่พี่วีอย่าไปมองในสัดส่วนการทำไม่มีคาสิโนอยู่ใน Entertainment Complex Entertainment Complex นั้นก็ไม่สมบูรณ์ครับ
ฮะ
ต้องมีเหรอ
ต้องมีครับ
ต้องมีแล้วควบคุมป้องกันอะไรเรื่องการฟอกเงิน
อ่า อ่า
นี่
เรื่องอะไรการนำเข้าคน
เรื่องการคุมคนการจำกัดผู้เล่น
อ่า
มีการจัดตั้งกองทุนเยียวยาหมายถึงว่าในทั้งหมดทั้งมวลที่ตั้งขึ้นต้องปันเงินก้อนหนึ่งดูแลคนอื่น
โดยเฉพาะใกล้ๆบริเวณไงใกล้ๆ
ทั้งประเทศ เหมือน
อันนี้
บริเวณ
ภาษีบาปอะไรครับอ่าง่ายๆอืม
ใช่แต่ว่าตอนนี้ใกล้ๆบริเวณอย่างเดียวไม่ได้เพราะอันนี้กระทบคนทั้งประเทศ
มันทั้งประเทศ
ครับ
อ่าต้องกระจายไปทั้งประเทศ
นะฮะ
ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจล่ะ
ส่งเสริมการท่องเที่ยว
อ่าใช่ได้
สร้างรายได้ให้กับประเทศ
ครับ
กระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่นเพราะท้องถิ่นที่อยู่ที่ไหนก็มีภาษีเพิ่ม
อืม
โอ้นี่ไป
มากขึ้น
โอ้ไป
สร้างงานสร้างแรงงานดูดีดีแต่เรื่องการเมืองมันไม่ค่อยดี
ไปว่า
อ่ะ
มาดูที่ตอนนี้ก็บอกว่าพื้นที่เป้าหมายก็มีผลเหมือนกันนะ
อ่ะ
อ่า
ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เคยนึกถึงบุรีรัมย์เลยเพราะมีฝั่งอีสานมีอุดรกับหนองคาย
ถ้าถ้า พอมีชื่อบุรีรัมย์มันคือการแชร์อำนาจใช่ไหม
แชมนะ
ใช่
ตอนนี้เนี่ยเป้าหมายห้าที่
กทมเป็นไง ห้าที่นะตอนนี้ห้าที่ก่อน
คนจับจ้องกทมมากสุด
กทมเนี่ยค่อนข้างแน่นอนครับที่ท่าเรือคลองเตย
นะ ครับ
นะฝั่งของตะวันออกล่ะ
ถ้าระยอง
ระยองเลยเหรอระยอง
อ่ะ อู่ตะเภา
อุตภเปานะมันดีด้วย
อู่ตะเภา
แน่นอน
สนามบิน
แน่นอน
ฝั่งภาคเหนือนะ
ภาคเหนือคือสนามบินใหม่ของเชียงใหม่
อ่า
อยู่ตรง
ซึ่งมันอยู่ในเขตต่อระหว่างเชียงใหม่กับลำพูนตรงบ้านที่อะฮะ
ครับแต่หนึ่ง แต่หนึ่งลายเส้นว่างั้นเถอะ
อ๋อ
อ่า
อ่าใช่สนามบินใหม่ก็อยู่เนี่ยอยู่ติดลำพูนนะนะ
ครับ อยู่อยู่ติดดูจิตเชียงใหม่ลำพูน
อ่า
อ่า
นะเพราะเขตรอยต่อกัน
เพราะนั้น จับตา Entertainment Complex ของภาคเหนืออยู่ตรงนั้น
เอาว่าฝั่งเชียงใหม่อ่ะอยู่ที่สันกำแพง
อ่า
อ่า
ฝั่งลำพูนอยู่ที่อำเภอบ้านทิ
เอาสองที่เนี้ยจะแย่งกันอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งหรือ
ครับ ก็นี่
ค่อม
ว่าสอง
ที่นี่แหละ
เลยค่อมเลย
คล่อมเลย
มันเขตต่อติดต่อ
อ๋อ อ่าอ่า
ทางใต้เนี่ยเขาบอกว่าภูเก็ตหรือพังงา
ภูเก็ตคือ
รอยต่อ
สุดท้ายนี่คือภูเก็ต
ครับ
อืม
เพียงแต่ว่าภูเก็ตไม่มีพื้นที่
อื
มันข้ามสะพานสารสินไปมันก็คือพังงา
ก็เป็นพังงา ก็คือ
และสนามบินเนี่ยมันใกล้พังงามากกว่าภูเก็ต
เอางี้ มันอยู่แถวไหนไม่ต้องไปอยู่ตรงนั้นแหละตรงสึนามิที่พังงานั่นแหละ
แต่นี่พี่พี่พี่โอหวังสงขลาก็ไม่เอาแล้ว
แต่เดิมเนี่ยเขาบอกว่าสงขลารอมาเลเซีย
อ่า
แต่ตอนนี้เพลียงพล้ำไปแล้วเจอตอนนี้เขาบอกมีคนไปหาซื้อที่ดินอยู่ที่แถวแถวพังงานะ
อ่า
พังงาใช่ไหม
อ่าพังงา
ก็เนี่ยก็คือทางใต้เนี่ยระหว่างที่พี่ช้างพี่โอว่าน่ะระหว่างพังงาภูเก็ต
เข้าใจว่าคนนะคนไปกวานซื้อที่ดินนักธุรกิจป้าย
อ้าวแล้วฝั่ง
<laughs> นี่รู้อีกนะ
แล้วทางอีสาน
อีสาน
อีสานตอนนี้มีสองสามจุดนะอุดรหนองคายและบุรีรัมย์
อีสาน อ่า เออตอนนี้ปิดแก๊ปที่อื่นแล้วหลังจากเจรจากัน
นะ
เอาบุรีรัมย์บุรีรัมย์มีสนามมอเตอร์
บุรีรัมย์เลย
จี พี ระดับโลก
อืม
อ๋อแล้ว
มีสนามบิน
สนามบินมีไหม
แม้อินเตอร์จะไม่ไป
อืม นี่ ที่บุรีรัมย์เนี่ยผมถามเขาแล้วว่าตกลง
ครับ
บุรีรัมย์มันทำได้เหรอ
ทำได้ดิทำได้ไหม
จำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาพร้อมเหรอ
อืม
เขาบอกไม่เป็นไรถ้าพื้นที่อีสานอยู่ในการดูแลของบุรีรัมย์
บุรีรัมย์เลยเหรอ
อ่า
อ่า
โอ้นี่นิ่ง
อันนี้ชัดเจนแล้ว
นิ่งแล้วเหรอ
นิ่งแล้ว
นิ่งนิ่งก่อนที่เจอหรือว่ามันนิ่ง
นิ่งแล้ว
หลังเจอนี่แหละ
ตอนหลัง หลังเจอนี่แหละ
ก่อนเจอ
ครับ
คุยให้คนอื่นมีการทางการทูตไปคุย
อ่า
การทูต
เรียบร้อยแล้ว
อ่า
มีการทูตด้วยเหรอ
ก็ตอนที่ไปเจอบอกว่าโอเค
อ่าเห็นไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ Entertainment Complex ถือว่าเป็นเมกะโปรเจกต์ใหญ่ที่ทุกคนก็อยากแชร์อำนาจนั้นร้อนดูทิศทางต่อไปว่าเวลาเข้าสภาเพราะเป็นพรบการเงินใช่ไหม
อ่ะ
ใช่
บอกการเงินคว่ำไม่ได้นะคว่ำรัฐบาลไปทั้งรัฐบาลนะ
ความไม่ได้ อีกตัวนะลึกลับเขาบอกเขาคุยเรื่องพรบราง
ครับ โอ้ใช่พรบรางการเงินไหมพรบราง
พรบรางการเงิน
การเงินอีกเหรอ
การเงินดิ
กฎหมายการเงิน
โอ้กฎหมายการเงินอีกเหรอ
คุณอย่าลืมนะภูมิภูมิเนี่ย
คุมมาก่อน
คุมมาก่อนรู้ระบบรางยังกับฝ่ามือ
อ่า ก็เขามีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมาคมนาคมสองยุคนะ
เออ
อ่า
ใช่ครับ
ยุคหนึ่งคุณโสพงษ์ซาลัมโส
อ่า
เออ
พลซาลัมนะ
ครับ
ใช่
อีกมาพอยุคนี้ยุคที่ผ่านเพิ่งผ่านมาคุณศักดิ์สยามชิดชอบ
ศักดิ์สยามชิดชอบอ่า
รู้ดีเพราะ แน่นอนครับเมื่อเป็นแบบนี้ต้องแชร์อำนาจและก็สภาต้องเป็นมิตรด้วยและอย่างที่บอกสภาตอนนี้สายสีน้ำเงินค่อนข้างที่จะเบ็ดเสร็จเพราะต้องคุยกันระหว่างผลประโยชน์ซึ่งตอนนี้มี สามสี่ ปมใหญ่ที่ทั้งแดงและน้ำเงินต้องคุยกัน
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ